ยิ่งใหญ่มาก ว้าว เนี่ยตัวละห้าสิบบาททุกคน งานยังดีอยู่เลยอ่ะ ขอดูหน่อยหุยหุยหุยถามจริง ของจริงปะเนี่ย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกิ๊บพาทุกคนมาตะลุยโกดังมือสองกันอีกแล้ว และโกดังมือสองที่กิ๊บพามาวันนี้นะคะ ก็คือโกดังโกโบริ โกดังนี้นะคะจะอยู่ติดถนนใหญ่แบบนี้เลย เส้นถนนชัยพฤกษ์นะคะเดี๋ยวกิ๊บจะทิ้งพิกัด Google Map ไว้ให้นะคะ ทุกคนก็ตามมากันได้นะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างโซนแรกที่เราจะเห็นนะนี่เลยเป็นโซนนาฬิกา ตัวนี้ก็จะเป็นนาฬิกายุโรปเนาะ แต่คืออันเนี้ยน่ารักอะทรงนี้คือน่ารักมากเลยอะเออ เปิดได้ปะเฮ้ย เปิดได้ เป็นลิ้นชักด้วย อันนี้เป็นลิ้นชักด้วยนะเนี่ย เฮ้ย มีอันนี้เล็กๆด้วยอะอ๋อ มันเป็นแบบ อันนี้เป็นกล่องเก็บเครื่องประดับ อ่า ราคาห้าร้อยบาท ตัวนี้ น่ารักจัง เฮ้ย ลูกโลกชอบอ่ะ ลูกโลกน่ารัก ลูกโลกแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะ ลูกละพันสาม เออ น่ารักอ่ะ ลูกนี้น่ารักดีเนี่ยทุกคนเท่าที่แบบว่าเดินดูมาเรื่อยๆนะคะ งานสวยมาก เอาจริงๆ คือแบบงานยังดูเนี้ยบดูสวยอยู่เลยอะ เท่าที่กี้มองทั้งหมดนะแทบจะหาตำหนิไม่เจอเลยนะ คืองานเขาดีงานเขาเนี้ยบมาก แต่ว่าราคาส่วนใหญ่ก็หลักพันปลายๆเนาะแบบแปดเก้าพันไปจนถึงหลักหมื่นเนาะ อันนี้แบบเรื่องถูกแพงก็แล้วแต่แต่ละคนละกันนะคะ อันนี้กี้มาบอกราคาคร่าวๆว่ามีดีไซน์อะไรประมาณไหนราคาประมาณไหนเนาะที่เหลือก็ตัดสินใจกันเองนะคะเฮ้ยอันนี้ตู้ละสองพันเฮ้ยดูดิ น่ารักไปใส่ของแบบเล็กๆอะเนี่ยใส่ของแบบ feel ใส่จานชามไหมใส่จานชามนิดหน่อยเฮ้ยแต่ว่ามันแบบอันนี้เหมือนเปิดยากอยู่นะเนี่ยตรงเนี้ยมันเหมือนแบบติดๆอะเราต้องปิดตรงนี้ก่อนใช่ไหมอะแล้วเราค่อยเปิด <laughs> คือเปิดพร้อมกันหมดเลยไม่ได้เออ เออเนี่ยไปใส่แบบจานชามเล็กๆเฉยๆก็น่ารักดีนะไปใส่แบบแบบห้องครัวอย่างเงี้ยจะตู้ละสองพันนะคะเออเฮ้ยอันนี้ดูแบบดูเหมือนจะมินิมอลป่ะเฮ้ยแต่ว่ายังดีอยู่นะคือไม้แบบไม้หนาไม้หนักมากอ่ะเออแล้วก็แบบไม่ฝืดไม่อะไรเลยตู้ละหมื่นเฮ้ยอันนี้หกพันห้าอันนี้หกพันห้าโอ้ยข้างในเขายังมีแบบว่าลิ้นชักซ่อนไว้อีกทุกคนเออ เอาจริงๆก็ก็เลิศอยู่นะ ก็เลิศอยู่นะ จริงๆของอ่ะ อืม เฮ้ย โอ้ยนี่นี่นี่ ตู้นี้น่ารักเนาะ เป็นตู้เล็กๆ ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะคะ เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ <laughs> เปิดไม่ได้ ขอโทษค่ะ มันเปิดไม่ได้ มันแน่น น้ำหนักไม่ น้ำ น้ำหนักเบาด้วยทุกคน ตู้นี้น้ำหนักเบาน่าจะเคลื่อนย้ายง่าย เปิดแป๊บเดียวมันจะไปทั้งตู้เลย ไป เดินดูกันต่อ คือในโกดังนี้ยังมีของอีกเยอะมาก อันนี้คือเท่าที่ถ่ายไปก็อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ทุกคนก็ลองมาเดินดูกันเองเนาะ แบบเผื่อใครกำลังหาอะไรแบบไหนอยู่เนาะ ไปต่อ <laughs> เดี๋ยวจะไปทำตู้เขาพัง <laughs> ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษจริงๆ เมื่อกี้ไม่ตั้งใจเลยแบบ เราก็ดึงไม่ออก เดี๋ยวก็ดึงสุดแรงเลย เมื่อกี้ไปทั้งตู้เลย โอ้ นี่เดินมาถึงตรงพวกโต๊ะนะคะ เป็นชุดโต๊ะชุดเก้าอี้อย่างนี้นะ โต๊ะนี้ราคาราคา สี่พัน บาท โซฟาแบบยังสภาพดีแล้วก็ โอ้ยหนัง หนังก็ยังดีอยู่ ราคา สองหมื่นห้าพัน นะคะ ตัวนี้ สองหมื่นห้าพัน นะ พวกโต๊ะเก้าอี้อะไรอย่างนี้เขาน่าจะขายทั้งเซ็ตนะทุกคน นี่ อันนี้ลดราคาอยู่เหลือ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ น่าจะขายทั้งเซ็ตอะ เพราะว่ามันไม่มีราคาแปะที่เก้าอี้ นี่ทุกคนเจอโต๊ะอันนี้ด้วย จะเรียกว่าโต๊ะหรือเป็นตู้ คือมันเป็นแบบเนี้ย ไวเลสชาร์จ ใช่ไหม ใช่แหละ เป็นไวเลสชาร์จเนาะ อืม ราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ เนี่ยทุกคนมันเป็น feel เหมือนแบบโต๊ะหัวเตียงอะ โต๊ะหัวเตียงใส่ของได้อะไรได้ แล้วก็ชาร์จโทรศัพท์ได้เลย อืม เออ ตัวนี้น่ารักอะ ตัวนี้ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ สวยดีเหมือนกัน อ๋อ เนี่ยเข้า เข้าเซตกันเลยอะเนี่ย ดูดิ อุ้ยทุกคน อันนี้น่ารัก เนี่ย เป็นเหมือนแบบเตียงเล็กๆอะ น่ารักมาก เอาไว้ให้แบบน้องหมาน้องแมวนอนเงี้ยเนาะ เท่าไหร่อ่ะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาท อืม โอ้ยน่ารักดี นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่รู้ไว้ทำอะไร แต่เราแบบทาสแมวไง เราก็คิดถึงแมว ให้แมวนอนอะไรเงี้ย อันนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ เฮ้ยทุกคนมันคือของแมวจริงๆเนี่ย เออ ไว้ให้แมวอยู่ อันนี้ สองพันห้าร้อย บาท อ่ะ เอ้ย หรือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท มีป้ายสองป้าย สองราคา ของเยอะนะคะ แล้วก็ยังมีพวกแบบ พวกโต๊ะ พวกอะไรอย่างเงี้ย อยู่อีกเยอะนะ อืม เอาจริงๆทุกคน สภาพดีมาก ของทุกอย่างสภาพดีมาก นี่ เออ ของน้องแมว ให้น้องแมว น้องหมาอยู่ ไปต่อกันอีกค่ะ นี่ทุกคนดู เป็นแบบอาณาจักรของมือสองที่ยิ่งใหญ่มาก ว้าว นี่เข้ามานะคะ มุมแรกที่เราจะเจอ เอ่อ เบ็ดตกปลา สองร้อยบาททุกอัน มาต่อกันที่ล็อกแรกนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องมือช่างทุกชนิด อันตรงนี้จะขายเป็นกิโลนะคะ กิโลละสองร้อยห้าสิบบาท นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ช่างต่างๆ อย่างนี้นะคะ อ่ะ ประมาณนี้ของอุปกรณ์ช่าง โอเค เข้ามาถึงโซนกระเป๋าเดินทางแล้วนะคะ เยอะมากทุกคน คือแบบสูงมากด้วยอ่ะ สูงท่วมหัวเลยอ่ะ เออ ราคานะคะอยู่ที่ห้าร้อยบาททุกใบ แล้วก็อันนี้ก็สองร้อยบาททุกใบ แบบนี้ เป็นฟีลแบบกระเป๋านักเรียนญี่ปุ่นเนาะ เออ เป็นกระเป๋านักเรียนญี่ปุ่นของแบบเด็กๆอ่ะ น่ารักอ่ะ เนี่ยกระเป๋านักเรียนญี่ปุ่นคือน่ารักดีนะทุกคน แล้วก็แข็งแรงมากด้วย ดูข้างในดิ คือแบบบรรจุได้เยอะมาก คือแบบเด็กๆนักเรียนญี่ปุ่นคือเขาพกของเยอะป่ะ อยากรู้ เอาดีๆ เขาพกของเยอะเท่าแบบเด็กไทยไหม เด็กไทยหนังสือเยอะมากนะ คือสมัยกี้นะ สมัย สมัยน้องเด็กทุกวันเนี้ยเรียนแบบผ่าน iPad ผ่านอะไรกันนี้แล้วป่ะ ยังมีหนังสือเรียนอยู่ไหมอะ เออ แล้วก็ช่องเยอะด้วย ของดีด้วย คือสมัยกี้แบบ แบกไปจ้ะ แบกจนฉันไม่สูงเลยจ้ะ อ่ะ โทษเข้าไปอีก โทษหนังสือ โทษกระเป๋า ไม่โทษที่ตัวเองไม่กินนมไม่ออกกำลังกายด้วย โทษทุกอย่าง <laughs> ไป เอ้ย ตรงนี้ก็เป็นโซนไม้กอล์ฟ มีลูกกอล์ฟด้วยอ่ะ เออ ลูกกอล์ฟขายเท่าไหร่ ไม่รู้เหมือนกัน อืม นี่ไม้กอล์ฟ ไม้กอล์ฟ ไม้ละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เออ เยอะอะทุกคน โกดังญี่ปุ่นมือสองก็คือแบบ มีไม้กอล์ฟทุกที่ คือคนญี่ปุ่นเขาเล่นกอล์ฟกันเยอะอะเนาะ อ่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะ จะเป็นกระเป๋ากอล์ฟ กระเป๋ากอล์ฟถุงละสองร้อยบาท เนี่ยทุกคน มีเครื่องซักผ้าด้วยนะคะ ราคา เจ็ดพัน บาท เครื่องนี้ของ ซัมซุง อ่ะ เป็นซัมซุงฝาหน้า เจ็ดพัน บาท ก็มี เอ้ย มีหลายยี่ห้อ เนี่ยทุกคน ใบละห้าสิบบาท แล้วจริงๆอ่ะ คืออย่างสภาพหนังอ่ะ สภาพหนังตรงเนี้ย มันเป็นหนังเทียมใช่ไหม แต่ว่ามันยังดีอยู่นะ มันไม่ลอกนะคะ เปิดสิ แอบเปิดยากนิดนึง อ่ะ เออ ข้างใน โอ้ ขยายได้ด้วย ขยายได้ ใส่ของได้เยอะ จริงๆไปทำความสะอาดก็สวยนะ อันเนี้ย เอาไปทำความสะอาดเสร็จแล้วก็สวยเหมือนกัน นี่ตรงนี้ก็จะมีโซนของเล่นอยู่นะ เป็นของเล่น โอ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เป็น ดี วี ดี ทุกคน อันนี้เป็น ดี วี ดี บ้านใครยังมีเครื่องเล่น ดี วี ดี อยู่บ้างไหมคะ ยังดูได้อยู่ไหม เออ เดี๋ยวนี้เขาดูแบบผ่านพวกแบบ streaming platform ต่างๆอะเนาะ อ่ะ เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เป็นแบบ knitting อ่า เป็นกล่องถัก knitting อย่างนี้ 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 อ่า โอ้ย อ๋อ เป็นกิโล กิโลละร้อยห้าสิบนี้ อันนี้นี่นี่เฮ้ยแต่ก่อนเขาอยากได้มากเลยอ่ะ ที่แบบใส่ไหมพรมลงไปตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็หมุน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 เนี่ย ก็จะได้ออกมา ง่าย เออ ก็แบบเป็นพวกกล่องของเล่นเก่าๆอยู่ น้องหมี เก้าร้อยบาทนะคะ เอ้ย เป็นงานไม้ทุกคน สวยสวย อืม หุ้ย เรามันติ่งอยู่ละ เราติ่งวงนี้อยู่ละ บ้า แก เฮ้ย เรามาเจอ เฮ้ย ถามจริง ขอดูแป๊บนะทุกคน ขอดูหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถามจริง ของจริงปะเนี่ย เฮ้ย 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 แกเอาดีๆ ของจริงปะ ไม่รู้อ่ะ คือกี้ไม่มีเวอร์นี้อ่ะ อันนี้เป็นวงของ Infinite นะคะ ไหนๆก็ขอขายหน่อย เป็นแบบว่าไอดอล Gen สอง <laughs> โอ้ย เอา ดีใจ เอาไปก่อนทุกคน เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> สมัยที่แบบเราเป็นติ่งวงเนี้ยใหม่ๆ ตอนนั้นเป็นเด็กน้อยใช่ปะ ไม่มีตังไง ไม่มีตังที่จะไปติ่งไปซื้อของเยอะขนาดนั้น ตอนนี้พอโตมา ก็ไม่มีตังเหมือนเดิม <laughs> ไม่ใช่ พอโตมาก็ค่อยทยอยแบบ เออ กลับไปซื้ออันเก่าๆมาเก็บบ้างอะไรบ้างอย่างงี้เนาะ โอ้ fulfill เนาะ เข้าใจปะ เข้าใจ feel แบบติ่งปะเนาะ เราเป็นติ่งแล้วเราก็แบบว่า พอมาเจออะไรเกี่ยวกับวงที่เรารักเราชอบอะไรอย่างเงี้ย มัน fulfill มัน fulfill จิตใจ เฮ้ย ทุกคน มีตู้เย็นด้วย ฝากวางไว้นี่ก่อนนะ อย่าเพิ่งหายนะ มีตู้เย็นด้วย ตู้เย็น ห้าพัน บาทนะคะ ของซัมซุง แบบนี้ โหย สภาพใหม่กริบ อันนี้ก็เหมือนกัน เออ อันนี้เหลืองแล้ว <laughs> อันนี้ดูใหม่กว่า อ่ะ อันนี้ใหม่กว่าทุกคน เออ ห้าพัน บาท ถือว่าถูกปะ ไม่รู้อะ ของตรงนี้ก็ดูเป็นแบบว่ารวมๆกองๆกันนะคะ แบบปนๆกันอะ อุ๊ย กระเป๋าส้ม น่ารักจังเลย ใช่ไหม เขาไว้ทำอะไรอะ เป็นถุงซักเหรอ หรืออะไร ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ ก็เป็นของแบบจิปาถะอะ รวมๆกันไป งานผ้า อ๋อ เป็นของงานผ้านะคะ ขายเป็นกิโล อ๋อ บางอย่างเขาก็ขายเป็นชิ้นเนาะ บางอย่างเขาก็ขายเป็นกิโลนะที่นี่ อย่างแบบพวกจานพวกแก้วพวกนี้เขาก็แปะราคาไว้เป็นชิ้นก็มีนะคะ นี่ อ่ะ อย่างจานใบนี้ ราคาใบละหนึ่งร้อยบาท นี่อย่างอันนี้ก็ดีไซน์เก๋นะคะทุกคน ใบละห้าสิบบาทนะ นี่ เนี่ยดูดิ ดีไซน์เขาเก๋ดีอะเข้าสู่โซนเสื้อผ้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะตัวละห้าสิบบาททุกตัวเลย เนี่ย ตัวละห้าสิบบาททุกคน งานยังดีอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวลองดูซิปเขาสิ อ่ะ ซิปยังรูดได้ดีอยู่นะ แต่ฝืดๆนิดนึงนะคะ เออเนี่ย ทรงสวยอยู่เลยอ่ะ เอา เอาจริงๆงานญี่ปุ่นคือเลิศนะทุกคน เขาใส่ซับในแล้วแบบว่าดูฝีเข็มดูอะไรคือแบบดีอะละเอียดมาก งานสวยนะ ห้าสิบบาท อ่ะ คิดว่าไม่ได้ ไม่ได้ที่อะไร ไม่ใช่ที่ขาหรือที่อะไร ไม่ได้ที่เอวจ้ะ ช่วงนี้ตัวขยายแล้วจ้ะ กินเยอะไปหน่อยเนาะ enjoy eating ไปนิดนึง <laughs> ตัวเศร้า สูงไม่ถึงเราอีก โอ้โห อ่ะ เสื้อผ้าเยอะทุกคนตัวละห้าสิบบาทเท่านั้นเองก็ใครมีเวลานะคะ หรือใครที่ชอบเสื้อผ้ามือสองอะไรอย่างเงี้ย มาลองรื้อกันได้ ตาดีก็จะได้ของดีของสวยนะจ๊ะ สวย <laughs> สีแบบบาร์บี้ บาร์บี้ตะโกน สีแบบ shocking pink เวอร์ นี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย accessory เขายังครบนะ เขายังมีสายผูกอยู่นะ เออ นี่นี่เนี่ย แล้วก็เนี่ยกระดุมก็ยังอยู่อยู่นะ เธอ ของดีนะเนี่ย สวยนะ เออ สวยอยู่นะ แต่จะใส่ไปไหนก่อน <laughs> อากาศตอนนี้ ไม่ไหว ร้อนเหลือเกิน นี่ข้างใน เฮ้ยเนี่ยเห็นปะ บอกแล้วว่างานญี่ปุ่นอะมันจะมีความจึ้งตรงแบบซับเขาเลิศอะ เห็นไหม เขาแบบทำซับดีมากเธอ เอ้ยซับสวยอะทำซับดี cutting ดี ฝีเข็มดี เลิศนะ เลิศอยู่นะ งานก็ดี งานก็สวยอันเนี้ยอ๋อ พวกแบบ blazer พวกอะไร เอ้ย blazer ตัวนี้ก็บางอยู่นะ ตัวนี้ก็ไม่หนานะ ทุกทีแบบตัวเมื่อกี้จับมาตรงนั้นคือหนามาก ลองดู อ๋อ มันไม่ได้ซับทั้งตัว อันนี้มีแบบไม่ซับทั้งตัวด้วย แค่ข้างบนแล้วก็ แล้วก็เสริมไหล่ จริงๆคิดว่าพวกแบบสูทพวก blazer ที่สวยอะคือ blazer ที่ทำซับในแล้วก็เสริมไหล่ มันจะดูสวยแล้วก็ดูแพง พวกเครื่องแก้วต่างๆก็มีนะ อุ้ยทุกคน พูดไม่เคยจบประโยค คนดูบอกพูดไม่เคยจบประโยคเลย ทักก่อนนี่คืออะไรอะ <laughs> ทำไมมันมีอะไรอย่างเงี้ย มันกรองเหรอ กรองน้ำแข็งเหรอ หรออันเดาเดาไง เผื่อใส่น้ำแข็งลงไป ใส่น้ำใช่ไหม แล้วก็เทน้ำแข็งก็ได้ไม่หลุด <laughs> โอ้นักมโนท่านหนึ่ง อ่ะ เนี่ยนะคะ พวกแบบชามแก้ว ชามต่างๆ อะไรอย่างนี้เยอะ ใส่ดอกไม้จริงเหรอ
เหมือนแจกันน่ะเนี่ยแล้วก็เนี่ยใส่น้ำไปแล้วก็ปัก
<laughs> เอง หรอ อันนี้คือแจกันเหรอ
ทรงมันเหมือนอย่างนั้นนะ
เออ หรือว่าอาจจะเป็นแจกันจริง ๆ ด้วย นี่ก็เหมือนแจกันเนาะ อ่ะ พอเราเริ่มมองทุกอย่างเป็นแจกัน ทุกอย่างก็เป็นแจกันได้ <laughs> นี่พวกชุดจานแก้ว สวยๆ งามๆ ก็มีทุกคน โอ้โห หนักมากไม่ยกดีกว่า เดี๋ยวของเขาแตกนะคะ สามร้อยบาททุกคน เอ้ย สวย มีหลายแบบเนี่ย มีแบบเป็นสีๆ อย่างนี้ก็มีเนี่ย เออ สีๆ ก็น่ารัก เยอะอ่ะ ดูดิ เยอะมาก ประมาณราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย นะคะ เท่าที่ ดูมา ก็จะประมาณนี้ มีหลายไซส์หลายแบบ ให้ทุกคนดูอันนี้ เป็นที่คั้นน้ำส้มแบบรักชูมาก ดูดิ เป็นแบบเป็นแก้วใสๆอย่างนี้ คั้นน้ำส้มนะคะ เออสวย เท่าไหร่อ่ะ อันนี้เจ็ดสิบบาทนะ โอ้ เยอะดีเนาะ เออ นี่ทุกคนอันนี้ดีไซน์น่ารักมาก ดีไซน์เหมือนแบบ เหมือนกระบอกไม้ไผ่อ่ะ สวย เออ จะมองทางไหนให้มันดูเห็นชัด ก็ดูเห็นไม่ชัดสักทาง <laughs> โอ้ยเนี่ยแต่สวยดี ห้าสิบบาทนะคะ เป็นทรงแบบกระบอกไม้ไผ่ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะสำหรับโกดังโกโบริ จะบอกว่าเป็นโกดังที่ใหญ่แบบใหญ่มากทุกคน แล้วก็ที่นี่นะคะมีทั้งแบบเสื้อผ้ามีเฟอร์นิเจอร์ ตู้โต๊ะเตียงต่างๆ มีเครื่องแก้วเครื่องเซรามิกนะ เยอะมาก ก็มาเดินดูกันได้นะคะ ใครที่อยู่แถวฝั่งนนทบุรี หรือว่าตั้งใจจะมาดูที่นี่ก็มาได้เหมือนกันคือของเยอะมาก พูดไปจะจะพูดปิดจบแล้วนะ แต่ว่าสายตายังคงล็อกแรกอยู่ก็คือ เนี่ย จานเจินก็คือแบบ น่ารักอะทุกคนเนี่ย จานต่างๆใบอะไรเงี้ยสองร้อยห้าสิบน่ารัก ว้าว เดี๋ยวเราเจอตุ๊กตาแต่เราก็ไปไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ปิดจบไหมน่าวันนี้ <laughs> คือเนี่ยโดยรวมก็คือมีของเยอะมากทุกคน ของชงของใช้กระเป๋าเสื้อผ้าอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เออ เยอะก็มาเดินดูเดินชมกันได้ เดินช็อปเดินซื้อก็ได้เนาะ ใครที่ หาของที่จะไปแต่งบ้านหรือว่า หาอะไรอย่างเงี้ย ใครที่ชอบความแบบเก่าๆวินเทจวินใจอะไรอย่างเงี้ย นี่ <laughs> กระเป๋า กระเป๋าขนมปัง นี่เราเดินมาเราเพิ่งจะเห็น นี่นี่นี่ นี่ อุ้ยมีเสียงด้วย พูดไปถึงไหนเนี่ย อุ้ยมีเลอด้วย <laughs> นึกถึงเฟอร์บี้เลยอ่ะ มีเลอได้ด้วยอ่ะ พูดจบแล้วเลอ ปั๊บป้าพีกนะ แต่มันจะซักยังไง เพราะว่ามันมีเครื่องเสียงอยู่ข้างใน นี่อย่างนี้ก็มีคิตตี้ทุกคน คิตตี้ น้องแบบหนุบหนับมากเลยอ่ะ ดูหนุบหนับมาก โอเค ไม่ได้ปิดจบแล้วมั้งเนี่ย ก็ยังดูต่อไปเรื่อยๆ ก็มาเดินดูกันได้นะคะ ที่โกดังโกโบริ โกดังนี้จะเปิดทุกวันนะ ตั้งแต่ เก้าโมงครึ่ง ข้อมูลไม่พร้อมอีกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวยี่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้ ปรึ้ง ตามนี้นะคะ ก็วันเวลาเปิดปิดประมาณนี้เลย แล้วเดี๋ยวกี้จะทิ้งพิกัดของที่นี่ไว้ให้นะคะ ตรง description ข้างล่างก็กด Google Map แล้วก็ตามมาได้เลยนะคะสำหรับโกดังโกโบรินนทบุรี เย้ วันนี้ก็ลากันไปกันแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ